อ่ะถ่ายละ
อ่ะสวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่จะมาบอกวิธีนะครับ เกี่ยวกับการวัดรองเท้า จังเกิ้ล เรานะครับ อันนี้คือเราต้องวัดนะ แล้วก็ส่งมาเป็นให้ครูนะครับ แล้วครูจะได้กรอกไซส์รองเท้าเรานะครับ มันมี สูตรให้อยู่ตรงที่ว่าเราถอดรองเท้านะครับ ถอดรองเท้า สิ่งที่เราต้องใช้นะครับก็คือเท้าของเรานะครับหนึ่งข้างนะครับ กระดาษหนึ่งแผ่นนะครับ ให้เราวัดโดยเป็นแนวตั้งนะครับ ปากกาหรือดินสอก็ได้นะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือไม้บรรทัดนะครับ ตัวนี้นะครับพี่จะลองเป็นเท้าของพี่นะครับ ถ้าไปนะครับกะเอานะครับกึ่งกลาง ปั๊บนี้ไปนะครับ ลากไป ลากไป ลากไปนะครับ ลากไปนะครับ ไปแบบนี้นะ ส้นตรงส้นกับตรง หน้าเท้านะครับ ให้ชัดเจนนะครับ เราจะใช้2ตัวนี้เป็นหลักนะครับ นี่เห็นไหมรอยเท้าพี่ก็เป็นแบบนี้นะครับ น้องๆดูดีๆแล้วก็ถ้าใครอยากชัวร์นะครับ เราใช้ไม้บรรทัดนะครับ ขีดนะครับ ให้มันซึ่งให้มันตรงๆนะครับ นี่ครับผม แล้วก็ตรงท้ายนะครับ ของพี่ตรงนี้นะ พี่วัด ดูนะครับ จึ๊บ เกินนิดนึง ก็มาดูนะครับ ตอนนี้เราก็วัด เราใช้หน่วยเป็น cm เซนติเมตรนะครับผม เราเริ่มเส้นตรงไหนก็ได้นะครับ เริ่มจาก0นะครับ วัดมา ของพี่จะได้เป็น 25 นะครับ 25.5 นะครับผม เอา 25.5 นะครับ สูตรของพี่ก็คือจะให้เป็น บวก2เซนติเมตรนะครับ บวก2 cm นะครับ อย่างเช่น 25.5 พี่บวก2เซนติเมตรเท่ากับ 27.5 นะครับเซนติเมตร ตอนนี้พี่แกจะมี แผนให้เราดูนะครับพี่มีเผื่อให้2ตัวนะครับ อันนี้คือเผื่อให้แล้วนะครับ2เซนที่สามารถใส่กับรองเท้าแล้วก็ ให้มันรวมกับรองเท้านิดนึงนะครับ พอใส่ได้ แต่ถ้าใครไม่พอใจใช้เป็น 2.5 ได้นะครับ บวก 2.5 เซนแปลว่าอันนี้คือเผื่อแล้วก็แบบว่าหลวมเลยนะครับ แต่ว่าถ้าใช้2เซนก็คือพอดีนะครับ นะครับ ตอนนี้ที่พี่ไปนะครับ ของพี่ก็จะได้เป็น 27.5 เซนติเมตรนะครับ ตอนนี้จะมีตัวนี้นะครับ ให้น้องๆดูนะครับ เดี๋ยวพวกพี่ส่งไปให้ดูใน ไลน์นะครับ ของพี่ 27.5 นี่นะครับ ยาวจะเป็นขนาดเบอร์ 9 นะครับ เรามาดูคอมแบทนะครับ ของทบจังเกิ้ลนะครับ เบอร์ 9 น่าจะเป็นตัวนี้นะครับ น้องมองดูนี้จะเป็นเลข 6 นะครับ แต่ไม่ใช่เลข 9 ดูแบบนี้นะครับผม ดูแบบนี้นะครับ เดี๋ยวพี่จะลองให้ดูนะ อันนี้ เหยียบข้างๆนิดนึงนะครับ เดี๋ยวพี่ก็จะรีวิวนะครับ ให้ดู ว่าตรงไหม แล้วน้องๆก็จะได้วัดถูกนะครับ พี่ถอดรองเท้านะ ข้างนี้นะ พี่ใช้วัดนะ ปึ๊บ นี่สำหรับพี่นะครับ ใส่สบายเลยนะครับ อันนี้คือตรงเป๊ะนะครับ สูตรก็คือขนาดเท้านะครับ ได้กี่เซนกี่เซนแล้วก็บวก2เซนติเมตรนะครับ อันนี้คือใส่สบายข้องเท้าแล้วก็มัดก็คือเป็นทรงเข้ากับเท้าเลยนะครับ ถ้าใครอยากเผื่อจริงๆก็บวกตามที่พี่บอกนะครับ บวก 2.5 เซนติเมตรนะครับผม ตามสูตรนะครับ ตามนี้เด้อแล้วก็ส่งมาเป็นอัลบั้มแล้วก็ เอาเขียนชื่อมาใครลำดับที่เท่าไหร่ให้เรียบร้อย เดี๋ยวครูแล้วก็หรือพวกพี่จะได้ลงรายละเอียดเบอร์รองเท้าให้เราได้ชัดเจนนะครับ พี่ขอย้ำนะ ห้ามวัดผิดนะครับ เฮ้ย <laughs> ขึ้นมาเลย <laughs> ห้ามวัดผิดนะครับ อันนี้มีผลต่อเรานะ ถ้าผิดนี่ ช่วยไม่ได้นะเอาขอบคุณครับ